กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามยโสธรานะคะ วันนี้นะคะยโสธรามาสวดมนต์นะคะทำวัดเย็นนะคะณสำนักปฏิบัติธรรม วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ ช่วงเย็นวันนี้นะคะยโสธราได้ออกมาเดิน จงกรมแล้วก็ฝึกสมาธิในช่วงที่สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ ยามเย็นก็จะเป็นอริยบทแห่งการพัฒนาจิตและเจริญปัญญาประมาณ 40 นาที หลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการแผ่เมตตาให้ตนเองและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ทั่วสากลโลกนะคะ ทุกชาติทุกภาษา ทุกศาสนาทุกมุมแห่งโลกนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ยโสธรานะคะได้เดินมาที่ อุทยานหลวงปู่ดุลอตุโล มหาบุรพาจารย์ เถราจารย์ฝ่ายกรรมฐานนะคะ ท่านคือหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ นั่นเอง นี่ก็คือรูปเหมือนของหลวงปู่ดุลในค่ำคืนนี้นะคะ เป็นความสว่างไสวนะคะ ไม่มีเมฆหมอกแต่อย่างใดนะคะ เป็นความงดงาม เป็นความสวยงามอย่างมากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหน้านะคะว่า ด้านหน้านะคะขององค์หลวงปู่นั้นจะมีความงดงามและจะมีความสวยงามเพียงใดนะคะ เย็นวันนี้นะคะก็ยังไม่ถึง1 ทุ่มเลยนะคะ ประมาณ 6:30 เท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นความเงียบสงัดท่ามกลางความวุ่นวายนะคะ ท่ามกลางเมืองที่ อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ ไปด้วยจราจรแล้วก็ไปด้วยผู้คนตลอดจนถึงไปด้วย เครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ที่มีการ สวนเส กันไปมา แล้วก็กลางวันก็มีการแลกเปลี่ยน กลางคืนก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและเงินตรา และการทำธุรกิจมากมายหลากหลายในจุดศูนย์กลางของจังหวัดสุรินทร์ เต็มไปด้วยผู้คนและก็เต็มไปด้วยนะคะ ความวุ่นวายเหลือเกินกับการทำมาหากินต่างๆนะคะ กับการดำรงชีวิตของมนุษย์ อุทยานหลวงปู่ดุลอัตโลน่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นพื้นที่สงบในการพักจิตนะคะ หย่อนใจตลอดจนถึงเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เพิ่มพลังงานให้กับหมู่มนุษย์นะคะ ทั้งหลายนะคะ ดังนั้นนะคะก็มีการเปิดให้บูชาอยู่ตลอดเวลานะคะ ท่านสามารถที่จะเข้ามาสักการะบูชาได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ